เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่เบิร์ดจะพาน้องๆมาเฉลยข้อสอบนี่เลย เตรียมทหารเหล่าทหารบกเนาะเหล่าทหารบกปี 66 ปี 66 นี่เลยเอามาดูกันจปร66 บอกเลยว่าเก็บแต้มไหมนี่เห็นไหมออกข้อสอบทุกปีเนาะนี่ล็อกบวกหลังล็อกคูณ ใครอยากได้เทคนิคดีๆเนี่ยมีบอกเลยว่ามีอยู่ในคอร์สติวมากมาย สูตรลัดเพียบเนี่ยดูดิ2 absolute เน้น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 แยกยังไงให้ไว ข้อสอบที่ออกทุกปีนี่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาลุยข้อนี้กันทฤษฎีบทเศษเหลือออกแล้วออกอีกออกทุกปี ใครอยากจัดรูปกำลังสองสมบูรณ์แบบเร็วขั้นเทพ อันนี้กำลังสองสมบูรณ์แบบลัด แล้วก็ใครอยากจัดรูปพวกวงกลม วงรีไฮเปอร์บรรทัดเดียวได้เดี๋ยวในคอร์สติวคอร์สนี้เดี๋ยวพี่แนะนำคอร์สนี้คอร์สติวให้ก่อนเลยนี่คอร์สนี้เทพคณิตพิชิตเตรียมทหารสี่เหล่าทัพ ในคอร์สเนี่ยตะลุยโจทย์เป็นโห650 ข้อ ถ้ารวมตัวเนื้อหาด้วยคิดว่าเป็นพันๆข้อเนาะก็ลองดูครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาพามาเก็บแต้มนี่นิดนึงแล้วกันจปร66จปร66มาดูกัน บอกว่าอะไรครับ ถ้า x ลบ1เนี่ยโหน้องๆที่เรียนในคอร์สติวบอกหวานหมูออกประจำ x ลบ1หารก้อนนี้ลงตัวลงตัวแสดงว่าเศษเป็น0นั่นเอง เห็นปะเศษเท่ากับ0เราก็เป็น p 1เลย จับตัวเล็กเท่ากับ0แล้วไปแทนในตัวใหญ่ เห็นไหมในการทำต้องมีวิธีในการจำเนาะ จับตัวเลขเท่ากับ0ไปแทนในตัวใหญ่ พอแทนในตัวใหญ่ปุ๊บ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 1 เป็นลบ m บวก2แล้วก็ลบ 2m นี่เท่ากับ0เห็นปะโอเค พอจับเท่ากับ0ปุ๊บ ตัวนี้ลบ m กับลบ 2m เป็น 3m 3m เท่ากับ3 m เท่ากับ1เห็นปะออกมาแล้ว ง่ายไหมเออ ค่อนข้างใจดีนะ เพราะว่าง่าย แล้วก็ไอ้ตัวนี้หารตัวนี้เหลือเศษ15จับตัวเลขเท่ากับ0ไปแทนในตัวใหญ่ก็จะเป็น p 2เอา2เข้าไปแทนก็จะเป็น8เห็นไหม2กำลัง3เป็น8 8คูณ2เป็น16แล้วก็บวกด้วย 4n แล้วก็ลบด้วยอะไรครับ ลบด้วย 16 แล้วก็บวกด้วย n เหลือเศษ15ก็จับเท่ากับ15เห็นปะตัวนี้มันก็จะได้ 5n โอเค16กับลบ16มันก็จะเจ้ากัน โอเคไหม 5n เท่ากับ15 n ก็เลยจะได้เท่ากับ3อ่ะตัวแปรออกหมดแล้ว ทีนี้ไม่ถามต่อด้วยโหยังใจดีอ่ะโจทย์ถามว่า m กำลังสองบวก n กำลังสองเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ m กำลังสองบวก n กำลังสองปกติเขาจะต้องให้เอาตัวนี้ไปแทนในค่า แล้วก็จะหาเช่นอะไรนะ สมมุติว่า x ลบ5หารแล้วเหลือเศษเท่าไหร่ก็ไปหาเศษอีกทีหนึ่งแต่ข้อนี้ค่อนข้างใจดี ก็ไม่เป็นไร m กำลังสองก็คือ1 n กำลังสองก็คือ9บวกกันก็คือ10โอเคสบายๆเคลียร์เนาะเคลียร์เนาะ10เราก็เลยตอบข้ออะไรครับ ข้อ3นั่นเอง ไม่มีอะไร ง่ายๆเนาะใครที่สนใจคอร์สติวก็นี่ คอร์สติวนี่พี่ คณิตเตรียมทหารออนไลน์ 65 up เพราะว่าทำข้อสอบอย่างเดียวมันไม่พอทำได้อย่างเดียวไม่พอต้องทำให้ถูกต้องแล้วก็รวดเร็วด้วยเนาะนี่สอนโดยพี่เองพี่แต่งตำราไว้2เล่มเนาะทั้งคณิตและฟิสิกส์ก็ไปลองหาดูได้ครับอันนี้เป็น ตัว สรุปแล้วกันเนาะเหมือนเป็นตัวสรุปแล้วก็ สูตรลัดต่างๆเนี่ยจะอยู่ในคอร์สติวนี้เป็นหลัก คอร์สติวนี้เป็นหลักพี่จะทำเป็นแค่คอร์สเดียวนั่นแหละแล้วก็มีเวลาก็จะอัปเดตข้อสอบไปให้แล้วกันเนาะแต่ว่า ถ้าเราได้พื้นฐานแล้วเนี่ยตั้งแต่ข้อสอบ150ข้อรวมกับตัวเนื้อหาอีกโหมต้นมปลายแล้วก็มต้นมปลายพาตะลุยโจทย์แล้วก็มี test ด้วยเนี่ยคิดว่ารวมๆกันแล้วก็ประมาณเกือบๆพันข้อหรือว่าเกินกว่านั้นอีกถ้ารวมตัวเนื้อหาเนาะ ก็ลองดูครับก็ลองดู ข้อสอบ ทำมาให้หมดแล้วทั้งวิธีจริงแล้วก็วิธีลัดแล้วก็พาน้องจับมือตะลุยข้อสอบได้เลยอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะข้อสอบ ปี66ใครสนใจก็ inbox เข้ามาตรงนี้แล้วกันมาสอบถามแล้วกันหรือว่า เข้าไปในที่เพจพี่ก็ได้ครับเพจนี้พี่เบิร์ดคณิตศาสตร์นอกเครื่องแบบก็ inbox เข้าไปก็ได้โอเคครับคลิปนี้มาแบ่งปันข้อสอบจบล66กันประมาณนี้สวัสดีครับ